วัสดีครับ วันนี้อำเภอน้ำยืน วันที่ 3 มิถุนายน 2563 วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ พวกเราชาวอำเภอน้ำยืนจัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจด้วยการทำธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบปิดรอบที่ว่าการอำเภอและรอบหอประชุมอำเภอหลังใหม่ เพราะหอประชุมได้รับงบประมาณมาไม่มีระบบการจัดการน้ำที่ไหลลงจากหลังคานะครับ จึงจัดทำระบบธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด วันนี้ต้องขอบคุณท่านกำนันตำบลเก่าขาม นายกอบต.เก่าขามพนักงานข้าราชการลูกจ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ทุกท่านทุกคนนะครับเข้มแข็งมากเข้มแข็งมากนายอำเภอขอขอบคุณและชื่นชมครับท่านนายกเก่าขามครับสัมภาษณ์นิดหนึ่งนี่คือกระบวนการอะไรครับ
นี่คือกระบวนการการบริหารจัดการน้ำต้นทางนะครับ การทำธนาคารน้ำใต้ดินชนิดร่องระบายน้ำไร้ท่อนะครับ ซึ่งวันนี้อำเภอน้ำยืนของเรานะครับ โดยท่านนายอำเภอน้ำยืน อยากทำเป็นต้นแบบเพื่อให้ชุมชนทุกชุมชนในอำเภอน้ำยืนเอามาเป็นแบบอย่าง
ครับ ใช่ครับใช่ครับเราไม่ต้องซื้อท่อเราไม่ต้องมีน้ำขังเราไม่มีลูก
ลูกน้ำยุงลาย
น้ำยุงลายเราไม่มีไข้เลือดออกขอบคุณท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
ครับ ครับ